ครับผมวันนี้ก็มาดูนะผมนี่ช่างเจียม เกะแบบนะผมนี่แบบทำหลังนะเงาเงานะผม เดี๋ยวเดี๋ยว ได้ยังบ่ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ นี่นะครับผม อ่ะไปเด้อ เข้มๆเลยนะผม ตัวนี้เมื่อวานไม่ได้มานะผมทีมงานทำ อันนี้เทไปแล้วนะครับผมเทไปแล้ว ก่อแล้วแล้วก็เทแล้วนะครับผม เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะผม อ๋อนี่นี่นี่ใส่วันนี้ใส่ผ้าใบมันด้วย สุดยอด
สองมือแล้วครับ
อ๋อแม่นบ่เอามาดูตัวนี้นะผมเมื่อวานไม่ได้มา <laughs> เห็นช็อตเด็ด
มันหากินเขาบ่ได้กินเมื่อวานตัวกัน
โอ้ยเราจะออกมาอยู่
นี่
เห็นโทรหามันเป็นบ่ายสองหรอบ่ เห็นโทรหาบ่ายสอง
โอ้งานบ่ายโมง
บ่ายสองพูดแล้ว
ไม่ใช่หรอกว่า
ไปลื้อ
ไม่เปลี่ยนบรรยากาศว่า
บ่
ว่าอ่าไม่เปลี่ยนบรรยากาศ
ลองไปสั่ง ไปสั่งตำกล้วย
ไปถ่ายนะโอ้ไป ยืนยันตัวตน
ลูกพี่กินตำกล้วยวะ
ลูกน้องว่าจะสั่งตำกล้วยไปกินนะ
ผู้ใดผู้ใดตามกล้วยขายบ้างครับ <laughs> เอาดูนะผม อันนี้เขาไล่เทหมดแล้วนะผม ไม่ได้มาวันเดียวเกือบเสร็จแล้วอ่ะ
มีวิธีกินดอก
อย่าลืมนะผมสนใจงานก่องานฉาบนะผมอิฐมวลเบานะครับละแวกใกล้เคียงนะอำนาจเจริญนะผมติดต่อสอบถามได้นะครับ
พี่อ่ะ ใส่เนี่ย
เนื้องานก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะผมอ่า
สอบของใหม่ เรื่องหมู่บ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งอันอันยาวๆมา
เป็นอยู่หลังอิฐ
เขาไปเบิ่งอยู่แน่นั่นเขาส่งมาให้รีวิวอ่ะ อันยาวๆไหม
อะไร
ดอกไอหัวสว่านยาว
ตัวเลย
ๆหัวสว่านยาวๆสีดำๆอ่ะเขาส่งมาให้รีวิวอยู่ เขาส่งมาว่าให้รีวิวให้นะ
น้อง
<coughs>
ดูดีอยู่ คุณเจ้าเล่นบ่
ตอนนี้ คือทุกวันนี้ทำงานก็ส่วนมากที่จำเป็นที่สุดเลยนะผมของทีมงานต้องสว่านไร้สายนะครับผม ส่วนมากจะไม่ค่อยได้เคาะตีตะปูนะผมน็อตยิงอย่างเดียว
มาถึงแล้วครับ ซื้อครั้งซื้อ
เออซื้อน็อตยิงให้ด้วย
ทีเดียวนี่ได้หลายหลังนะครับ
อ่า
หลายงานครับ
ใช้ได้
ถามผมเนี่ย
ใช้ ใช้ได้หลายหลายรอบ
งานละอัน
อืม
งานละตัว
<laughs> ตัวนี้เรายิงเสร็จแล้วเราคลายแล้วก็ใช้ได้อีกถ้ามันยิงตรงรูเดิมก็คือรูเดิมง่ายๆเลย อันนี้แงะออกนะ เอามาดูกันนะผม ผลงาน อ่าแงะนะครับผมแงะเอา
ลวดลวด
ลวด
ช่วยฉันนะ
ติดลวด ติดลวดติดลวด
ที่ลวด
เอาความไหม
โอ้เพลงกับบรรยากาศพอดีเลยนะครับผม อ้าว นี่นะผมเนียนๆนะผมเงาวับนะผมเหมือนเราขัดมันเลยครับ นี่นะมันจะเสมอกันเลยนะผมตัวนี้มันเป็นไอ้
เดี๋ยวครับ เอาฉีดครับ
เหล็กเหล็กเกาไนท์นะผม
มันเครียดแห้งคัก แต่คิดพ่อนาคนที่เฮา หัก
อืมออกแล้วครับผม ตัวนี้ก็ ประมาณนี้ครับผมนี่ เนี่ย แข็งมันก็แข็งเพิ่มขึ้นนะ ก่อนหน้านี้ยังไม่มีตัวนี้ก็จะนี่เท่าไหร่นะผมเดี๋ยวมาดูตัวนี้นะตัวนี้ทับหลังข้างบนแล้วใช่ไหมอ่าตัวนี้ทับหลังข้างบนแล้วนะผมมันก็จะ คือไม่โยกเลยนะครับจะแข็งเลยนะไม่โยกเลยเพราะมันมีตัวทับหลังนั้นล็อกไว้แล้วนะผมต่างจากที่อ่าตอนแรกนะตอนเนี้ย มันยังไม่มีอะไรเลยจะขย่มไม่ได้เลยนะครับ โยกนะครับผมคือเอ็นเนี่ยเอ็นหรือทับหลังเนี่ยผมก็จะทำให้ผนังแข็งแรงนะครับผม ปูนที่เราใช้ก็คือเป็นปูนปอร์ตแลนด์นะที่เทเนี่ย ไม่ใช่ปูนก่อธรรมดานะผมเป็นปูนปอร์ตแลนด์เลยนะ เป็นปูนโครงสร้างเลยนะผมที่เทมันก็จะออกดำๆนิดนึงนะผม เดี๋ยวมาดูตัวนี้กันนะผม ตัวนี้ก็จะไล่ก่อนะผม
อันนี้มันก็
ก็ไล่ก่อช่างไก่ก็ทำแบบ ทำแบบที่ทับหลัง ที เอ็น นะผม
เนี่ยเออก็บนเลย
ช่างเหล็กช่างไม้นะครับอยู่ในทีมเดียวกันหมดเลยนะผม ช่างเหล็กช่างก่อช่างปูน ช่างไม้เดี๋ยว โอเคนี่นะครับสวยๆเนียนๆสวยๆครับ ร้อนไหม
แรงจริงครับ
นี่นะ ถ้าเราใช้ไม้เขาเรียกอะไรไม้ไม้ที่เขาเลื่อยมาเนาะบางทีมันก็จะมีรอย ลายๆหน่อยตัวนี้มันก็จะเรียบนะผมเพราะมันเป็นไม้อัด อ่าการเข้าแบบแล้วก็การแกะมันก็จะง่ายนะครับผมง่ายขึ้น
เดี๋ยวเป็นผมโผล่ออกไปห้องนั่นเอามา
อืม
ไปห้องนั่นไป
ซึ่งเราทำเราทำเราออกแบบคือมันมันจะเทจนจบเลยนะ คือแบบตัวหนึ่งเนี่ยมันจะใส่ได้จนจบเลยจนจบบ้านเลยนะผมเพราะว่าในแต่ละล็อกมันจะเท่ากันนะผม ตัวไหนที่มันจะผนังไหนจะทับหลังบนล่างเนี่ยก็จะใช้แบบตัวเดียวกันถอด สลับไปเรื่อยๆนะผมไม่มีการตัดแล้วก็ต่อกันตัดแล้วก็ต่อนะผมเพราะว่าทุกล็อกมันจะมีอ่า มีตัวเลขของมันนะครับผมประมาณนี้ ฝากกดติดตามนะครับผมกดติดตามทีมงานให้ด้วยนะครับผม
เอาเอาไหลมาเลยอีก
นะครับตามผลงานนะผมสำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะผมเรื่องราคานะครับ ตัวนี้ตัวท้องคานก็ใช้เหล็กหน้าสามเหมือนกันนะผมเห็นไหมมาดูครับเนียนๆนะช่องตัวนี้ก็เป็นช่องสำเร็จเลยนะตอนนี้
โยงอะไรเดียว
ช่องสำเร็จนะผม ก็จะจับเสียมจับเสียมกระฉาบนะผมเวลาเราติดตั้งวงกบประตูเราก็จะยิงยิง
ปล่อยไว้นั่นเลยปล่อยไว้นั่นเลย
ยิงพุกเข้าไปนะผม
ปล่อยไว้นั่นแหละเดี๋ยวเอาเอา
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ อ่าเนี่ยช่างโสดนะ โดดเรียนมาทำงานครับผม
แม่นเลย
โอเคครับ